ไปใดกันเนาะนี่เนาะอัดวิดีโอเด้อนี่ <laughs> เพิ่นมาฮู้ว่า Joody อัดวิดีโอไว้สิพาพ่อกับแม่แล้วก็ตาทวดเด้อค่ะ ไปทำบุญเนาะอันนี้กับ ระฆังจะสิถวายวันที่เท่าไหร่นะ
ระฆังนี่กับ
กับระฆังก็
ระฆังกับโค้งเนี่ยจิตถวายวันที่20เดือนธันวาจ้ะ
วันเกิดอีแม่เนาะ
เป็นวันเกิดแม่แล้วก็ประชุมกลุ่มทุกเดือนเขาเลยสิมาเลือกมื้อนี้
เออ เออวันที่20 ธันวาคม
อันนี้เฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ว่าบ่ได้มีถวายจักเทื่อเพิ่งจะถวายปีนี้
อ่า
ตั้ง
โอเคอีพอมันตั้งการดมันสิตีละครั้ง <laughs> โอเคค่ะ ส่วน Joody เดี๋ยวจะไปถวายเนี่ยค่ะ ถวายนี่แล้วก็บาตรพระ Joody เคยฝันว่าจิถวายบาตรพระเนาะแล้วก็ผ้าไตรจีวรแล้วก็เคยคิดจิถวายระฆังคือกันค่ะ
ไปแล้วเราก็ไปเอานัดเขาหรอก
แล้วก็ฆ้อง ฆ้องใหญ่เลยเนาะ
อันนี้ข้อง <coughs> ขนาดกลาง
ตี นั่นแหละอยากถวายฆ้อง
ขนาดกลางแต่ว่าดังเสียง
ดังมันดังกลางวานดีแม่ก็เลยอยากได้
ทุ่มดีตัว
เออนั่นแหละ
จะตีว่า
เป่ง
นะ
ที่พ่อนั่นที่ของ ค่อยควานมันอันนั้น อันนั้นควานละครั้ง
ว้าดังกลางวาน
เอาบ้านมันก็จะว่าตี
ก็ตีสองเทือนึงกับต้นกันนึง
เอาเดี๋ยว
ปานนั้นตีอย่างน้อย ตีสองเทือไปจะตีเป็นเราตีสามเทือพุ่นเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเฮ็ดบุญกันค่ะมื้อนี้
ลองให้ลูกสาวฟัง แต่คนนัด ว่า
โอ
ให้เกินชั่วโมงนึงไปสั่นไป
้ละครั้งไป อันนี้เอาไว้เฮ็ดวันที่ 29นะเดี๋ยวค่อยจะซื้อมาเพิ่มอีก
ไป แล้วค่อยเอาผัดไทยนั่นแหละมาเพิ่ม
อ่ะ นั่นแล้วเพิ่มผัดไตอ่ะ หน้าฝนก็เลยเอาโฮมมานำอันนึง งบหน่อยงบ Joody หน่อยนะมี Joody มีงบแค่
บอกอันนั้นมันให้ซื้อรถ ถวายตัวบุญ
นั่นแล้ว อ่ะโอเคค่ะไปทำบุญด้วยกันค่ะ
เทียบหยังวัดหลวงพ่อคำบอกก็ละเรื่องกัน
เดี๋ยวจะพาเขาวัดค่ะ
ปีนี้เพิ่นได้ตัง ว่ามันน้อย
นี่กฐินได้ กฐินเขาเป็นล้านเป็นล้านทุกปี
อันนี้พาไปวัดป่านะคะ คือวัดป่าอีหลีเนาะ
วัดป่าทวีสงเคราะห์ แล้วมาสร้างจนว่ามันเจริญพระอาจารย์เคียนแล้วพาคนเฮ็ด
เฮ็ดบุญเด้อ
คนกับ นับหน้าถือตาเต็มศาลาจะว่าบ่มีหม่องย่าง
เอาแล้วรถอีหยังอยู่ทางหน้าเฮา
ก็รถสี่โตมาสี่โต
ติ
บักดำบักหยัง
หลบเด้อผู้ใหญ่มาเนี่ย
บักดำบักดำ ก็ไม่เห็นทางบักดำจะเป็นบ้านคนหมดละต่อไปมันขาย ของมันยก
นี่ซื้อถวายวัดนี่เนาะ แค่ห้อง
มาอยู่จะมาปลูก
ลบลบลบ
เมื่อนั้นมาอยู่ใส่กับเมื่อตาอยู่อันบ้าน เข้าไปบ้านตาแดงเนาะ บ่ลูกหนีเลย
นี่คือวัดป่าชื่อว่าวัดป่าอย่างก่อนแม่
วัดป่าทวีสงเคราะห์
วัดป่าทวีสงเคราะห์
บ้านทวีสงเคราะห์
ทางสอบน้อยๆเนาะเป็นวัดกะวัดป่าอีหลีอะอยู่ในป่า
ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ก็ต้องเป็น สำนักสงฆ์ มันขออนุญาต พ่อนั่งได้บ่
จอดรถไว้หมู่ไหนล่ะหมู่นี้เนาะ
เอานี่ตีไปเฮ็ดทั้งวัดนี่อยู่เลย
เป็นในบ้าน
เฮ็ดทางไหนทางศาลาเนาะ
ถวายทั้งศาลา
เฮ็ดสังฆทาน
นี่คือจิเป็นตะแฉะ
นั่นนี่มัน
เพิ่นก็เอิ้นมาเอาคือเก่าล่ะไม่เฮบาง
นั่นแหล้ว หมู่ไหนแม่
เอาพญาจารย์เคสเรามายืนคอยตะหึง
ใส่
นั่นดีอย่าง
เป็นว่าบ่
ไปจอดหมองวัดเลย
เราเอิ้นเรามาแล้วก็มาเลยนะ
กันไปไว้ผมก็สิลงไปก่อนมันวางกันตัวบ่ไปไว้กัน ไปถึงมันไหนมันก่อนแล้วก็หาโทรหามัน
จอดหมองนี้แหละเนาะแม่เนาะ
อืม
คงจะมีแต่รถเฮาคันเดียว
อืม
จอดนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จุดหอดธูปกับเทียน
จุดพูดแล้วดิ
นี่เดี๋ยวจุด
ว่าเป็นหยังค่ะจุดบูช
พระนี่
จุดตัวจักแล้วนี่บ่ไปขี่
เทียนนั่นแหละ
อยู่ว่างั้น
ถึงแล้วเรา
พระอาจารย์
มองไม่เห็นมันมืดนะ ใจหัวใจเย็นใจเย็น เรื่องที่เราเห็นบอกกัน เรื่องหนาเรื่องหลังเขาแล้ว
ถ้าอยู่แก้มันบ่เขา
เอามือตกลงไปก็ได้
ว่าบ่โจหรอก
มือข่อยสิเล็บข่อยสิดำ ข่อยทาเล็บมาใหม่ๆอยู่ดิ
ดูแล้ว
เดี๋ยวจะเป่า เตรียมความกรอบก่อน
โอ้เป็นบาทกับสแตนเลสอย่างดีวันนี้เอา เต็มอันนี้ตรงเต็มเปี้ยวันนี้เอา
มีชั่วบวชจน
ครับ เอา
มีแต่คนโกนหัวคือว่า ถวายแต่ละปี
ว่าหาตรงแก้โกนหัวได้บวชใจไหม
บวชใจ
บวชใจ
นี่แม่ก็ได้ของกันละครั้งแต่ว่าวันที่20กูจะเป็นมือ
เมื่อ
มันบ่แม่น
เมื่อนั้นยังค่อยมา
บ่แม่นหาแค่โกนหัวเลยคือว่าบวชโกนเจ้าหัวอยู่
กฐิน
แม่นโยม
แต่ว่าลูกจะบ่ได้มาจะได้มาแต่เมียท่านนี่
ฝากมากเลยเหรอ
มากเลยมันยาอยู่นี่ตั้งเวลาตั้งแต่ละดอก จับต่ำๆเรียงจับสูงมันสิหากี่ละ
คือเป็นนางเยอะอยู่
เอาคนตายจะโดนแล้ว
บ้านนี่แม่
เอาหมู่ที่หาอยู่นั่นละมอง พูดอะลานบ้านยังไงฝากครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาสุติภวันตุเต
กับพระของอาละหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุ
ใครเนี่ยเว้ยมันจบทั้งบุญ ท่วมหมดแล้วโคราช
รวมแล้วครับ โอ้ย
สุดจีคุยวะ
สิคุยจับแล้วแล้วล่ะเพราะต้องเสียงหรอก หลวงพ่อท่อนว่ามาอยู่ใต้น้ำท่วมแม่นแต่หลวงพ่อท่อนมามากก็ท่วมพี่ท่วมข้างพวกเขาอีก เมื่อนั้นเถียงกัน
คุณยอมก็ว่าพวกดีจริงๆหลวงตา
เถียงกัน
มันเป็นน้ำปากหลวงตาส่วนเทียงก็มันผู้ช่วยโอ๊ตยังก็มันมากันได้ยก
เถียงกันทุกเที่ยวเมื่อนั้นเมื่อเดือคือมันบ่ตกเมื่อนี้ก็บ่ตกว่ะบ่ตกอยู่นี่แต่ว่ามันท่วมอยู่เมื่อหลัง
บ่เหลียวบ่เหลียวบ่เหลียว
อัน
ไป ได้ไปให้
ครับผมสิไปได้ให้กับกินเนอะ
จ้าจ้าจ้านั่นเอา
ครับเดี๋ยวไปครับ
ไปซอย
ว่ามันเห็ดปวก
มันบ่มีแล้วบ่ลามดอก
อะไร
ใส่บลามแท้แน่นอน
เนี่ยจังได๋จังเอา
ก็สร้างเลย
เอาสร้างคือกัน
มาบ่สร้างเราขันเลย บ่มีแนวสร้าง
อาจได้แต่ว่าเพิ่นซื้อที่
25 ไร่
25 ไร่บ่ถึงก็ได้
20 ไร่ ลงทุน20 ไร่ คุณแม่เขาบูชาไปอ่านมึงน่ะ
อืม
จังน่ะ
เดี๋ยวจังค่อยขึ้น
ไปตาย
นี่จะเอาถาดมาเก็บก่อนนะคะ อันนี้ในศาลานะ หลวงพ่อใหญ่นี่นะ หลวงพ่อใหญ่นี่เด้ เดี๋ยว Joody เอานี่ไปเก็บไว้ก่อน เหลือตู้ผ้าไตร อยากได้ตู้ผ้าไตร
นี่ของไง ไงปันนี้ปันนี้
ถาด อันนี้ถาดเอาไว้ใส่
เอาไป เก่าใส่ละอัน
หม่องเก่าคือหม่องใด อันนี้ไว้ถงพ่อสะดับก็จะเอา เอาแม่นี่
ขวด
ฟาด สาธุบุญด้วยนะคะ หลวงพ่อใหญ่มาเฮ็ดบุญกับหลวงพ่อใหญ่ด้วยค่ะ อยู่วัดใดก็ค่ะ วัดป่า
ทวีสงเคราะห์
วัดป่าทวีสงเคราะห์นะคะ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาเนาะ หลวงพ่อใหญ่เนาะ ค่ะ สาธุบุญค่ะ
อันนี้เพิ่นซื้อสำเร็จมาเลยบ่
บ่หรือ
ปั้นเอง
ปั้นเองแม่เอง
โอ้
ที่บ้านเด้อ ถวายสังฆทาน